กันและช่วยบำรุงรักษาผลผลิตยางพาราให้โตวันโตคืน อีสานเหนือใต้ออกกลางต่างสดชื่นจากที่เคยทนฝืนแบกรับความเหี่ยวเฉา กันและช่วยบำรุงรักษาผลผลิตเก่งที่สุดของความเจ๋งสรรพคุณเก่งไม่เบา เพิ่มปริมาณน้ำยางเป็น2 เท่าสีเนื้อสวยขึ้นเงาทั้งกันหน้ายางเป็นเชื้อรา ปุ๋ยดีพืชก็เก่งเก่ง ปุ๋ยดีพืชก็เก่งเก่งผลผลิตแห่งแห่งตั้งแต่รถเก๋งวิ่งเข้ามา รากใบแข็งแรงสง่า รากใบแข็งแรงสง่าผิวสวยงามตาต้องยกให้ตรารถเก๋ง เต็มสูตรไม่มีสะดุดประทับใจนอนมดมาแรงต่างหายไปราคาก็เป็นกันเอง ทั้งปรับสภาพหน้ายางต้องรถเก๋งเพราะซิลิกาสูตรเล่งได้ผลดีมีกำไร รถเก๋งรถเก๋งรถเก๋งปุ๋ยดีสูตรเล่งพืชพันธุ์ธัญญา เกษตรกรบอกต่อกันว่าใช้ดีคุ้มค่าใช้ตรารถเก๋ง ป้องกันและช่วยบำรุงรักษาผลผลิตยางพาราให้โตวันโตคืน อีสานเหนือใต้ออกกลางต่างสดชื่นจากที่เคยทนฝืนแบกรับความเหี่ยวเฉา ปุ๋ยดีก็มีแต่ตรารถเก๋งที่สุดของความเจ๋งสรรพคุณเก่งไม่เบา เพิ่มปริมาณน้ำยางเป็น2 เท่าสีเนื้อสวยขึ้นเงาทั้งกันหน้ายางเป็นเชื้อรา ปุ๋ยดีพืชก็เก่งเก่ง ปุ๋ยดีพืชก็เก่งเก่งผลผลิตแห่งแห่งตั้งแต่รถเก๋งวิ่งเข้ามา รากใบแข็งแรงสง่า รากใบแข็งแรงสง่าผิวสวยงามตาต้องยกให้ตรารถเก๋ง เต็มสูตรไม่มีสะดุดประทับใจนอนมดมาแรงต่างหายไปราคาก็เป็นกันเอง ทั้งปรับสภาพหน้ายางต้องรถเก๋งเพราะซิลิกาสูตรแรง ได้ผลดีมีกำไร รถเก๋งรถเก๋งรถเก๋ง รถเก๋งรถเก๋งรถเก๋งปุ๋ยดีสูตรเล่งปุ๋ยตารถเก๋งเฮงเฮงเฮง
กราบสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังครับเคนโมมาทักทายรายงานตัวกลากราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการผ่านทางคลื่นวิทยุ FM 100.0 MHz ลูกทุ่งยูอาโกลหรือว่าจะเป็นการรับฟังรายการผ่านทางFacebook Live นะครับหรือว่าจะเป็นการรับฟังรายการผ่านทาง YouTube ครับสามารถรับฟังรายการสดกันได้เลยครับหรือว่า จะรับชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันกับเคนโม บางเทื่อกะเผลอไปเป็น เฉพาะเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ครับมื้อนี้เคนโมกะ ไล่กับเปิด ค่าเป็น เขาเอ่นว่าเป็นสาธารณะเรียบร้อยตั้งแต่ก็เริ่มเบิ่งสันตละเนาะครับอ่ะกะ สามารถรับชมรายการผ่านทาง YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าคือว่าในช่วงนี้คือสิบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาเพลงของเขาเจ้า <laughs> เอาแต่เพลงรถเก๋งนี่แหละมาเปิดสู่คุณผู้ฟัง พอมีพี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ผลงานเพลงที่ผ่านไปครับก็เป็นเพลงรถเก๋งครับเป็นเพลงของรถเก๋งเลยครับอยู่ด้วยกันมื้อนี้ครับพอกันเป็นวันศุกร์ที่19เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2567ครับและก็มื้ออื่นอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมปุ๋ยตรารถเก๋งครับหรือว่าร้านรถเก๋งการเกษตรสาขาอำเภอสว่างวีระวงศ์ติดตลาดนัดโคกระบือมื้ออื่นเพิ่นก็หยุดท่านทำการนะพี่น้องเด้อหยุดทำการ เพราะว่าเพิ่นหยุดเข้าพรรษาให้ แต่ว่าเคนโมก็บ่ได้ไปไสดอกก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> วันหยุดเคนโมก็อยู่นี่คือเก่าครับบ่อยากไปไส ฮักองค์กรแท้เนาะเจ้าคือมันไปบ่ได้ครับเจ็บขา มันไปบ่ได้ซื่อๆนี่แหละนะครับฮักองค์กรก็ฮักอยู่หั่นแล้วเนาะครับผมช่วงนี้ครับสนับสนุนรายการโดยปุ๋ยตรารถเก๋งและก็ผลิตภัณฑ์ตรารถเก๋งโดยบริษัทจูอโกลจำกัดผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายปุ๋ยตรารถเก๋งครับ เป็นปุ๋ยเคมีที่เต็มสูตรที่มีส่วนผสมของซิลิกาเคลือบด้วยโพลิเมอร์ใส่แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้น 30-100% ครับซึ่งทางด้านผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของเฮาครับก็มีการเติมเต็มครับทึ่งถาดลักถาดรองถาดเสริม พวกฮอร์โมน เข้าไปอยู่ในหันครบเลยครับ ว่าจะเป็น สังกะสีแมงกานีสพวกยังคือเติมเต็มให้ไปเบิด เพราะว่าบางเทื่อบางหม่องครับบางพื้นที่ดินของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราก็อาจจะขาด แร่ธาตุขาดสารอาหารนะครับอันนี้เขาก็เติมให้เพื่อขาดเพื่อเกินไว้เรียบร้อยเลยครับ แล้วผู้ที่ใส่ปุ๋ยตรารถเก๋งแล้วเป็นหยังใส่แล้วมันจังเขียวใส่แล้วมันจังงาม ใส่แล้ว มันคือได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกะเพราะว่าเฉกเช่นนี้นี่เองครับคุณผู้ฟังธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม ฮอร์โมนพืชครบเบิดในกระสอบเดียว ครับและการใส่นะครับเขาก็มีปุ๋ยตรารถเก๋งเขาก็มีหลายๆสูตรเหมือนกันครับบ่ว่าจะเป็นสูตรเร่งการเจริญเติบโต ครับสูตรหนาสูงไทยต่ำครับ มีไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียม มีครบอยู่หันแล้วก็บางตอนกลางเว้นอาจารย์หนุ่มรถเก๋งมันก็ได้ ไล่นะครับประการไล่สดอยู่ทั้งสวนทุเรียนนะครับซึ่ง อนาคตครับมันก็จะมีการ ปรับปรุงคือมีการเพิ่มเติมนะครับมีการเพิ่มเติมของการ ปลูกทุเรียนครับโดยเฉพาะถ้าเป็นทุเรียนในตอนนี้ครับ กับสูตรที่กำลังขายดีครับของตรารถเก๋งกับสูตร17เสมอกับสูตร17 17 17นะครับเหมาะสำหรับทุเรียนนะครับในช่วงเร่งการเจริญเติบโตหรือว่าจะเป็นช่วงเขาเอิ้นว่าหลังที่ได้รับผลผลิตแล้วก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะครับก็เป็นสูตรสูงและสูตร17เสมอนี่เอาใส่เข่าได้อยู่บ่ได้คือกันนะครับแต่ว่า บางท่านบอกว่าโอ้มันเกินความจำเป็นเนาะมันว่า ก็สูตรต่ำลงไปก็ได้ครับกันว่าเป็นหน้าเข่า ว่าจะเป็นสูตร27 7กับ23 3แต่ว่าสูตรที่เคนาโมแนะนำก็คือสูตร27 7ครับเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยครับเราก็ต้องเล็งเห็นผลนะครับต้องเล็งเห็นผลได้ว่าใส่เพราะแต่มันแล้วครับแค่จังสันนะก็ยาซะดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่ามันยังเสียเวลา เสียเวลาเสียเงินเสียคำแล้วก็ราคานี่ก็บ่ได้แตกต่างกันแห้งได้บัดแต่เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังราคานี่บ่ได้แตกต่างกันแห้งจนเกินไป ฉะนั้นแล้วครับ การเฮ็ดแล้วมันต้องได้ผลประโยชน์ต้องให้มันได้คุณค่าอย่างเต็มที่ครับคุณผู้ฟังตอนนี้เคนาโมก็ถึงบอกไปนำครับแล้วก็สิแชร์พร้อมซะนะ <laughs> สิแชร์ไปพร้อม อยาก เอาเสร็จแล้วเหรอ แชร์ไปในกลุ่ม เสร็จแล้วเหรอ ต้องแชร์ไปในกลุ่มพร้อมอยากให้เพิ่น เขียนนำซะได้เดี๋ยวนี้ ครับผมก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขอแชร์ซะก่อนเด้อ ขออนุญาตบาดคำซะก่อน บอกไปนำกดโทรศัพท์ไปพร้อมครับ บ่ได้มีแอดมินนี่ครับมันก็ต้องซอยตัวเจ้าของเองล่ะเนาะ ต้องซอยเจ้าของซะก่อนเบิ่งซะก่อนเด้อจักหน่อยนึงครับพี่น้องจักหน่อยนึงจักหน่อยนึง เอาใส่ล่ะ อ่ะ แชร์แล้วล่ะมันนี่ แชร์มันคักๆ แชร์ไปนั่นอีกสิมีวะ เดี๋ยวกันเด้อ สิแชร์ไปใส่อีก มีหม่องให้แชร์อีกบ่ล่ะ <laughs> ครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมรายการแล้วครับ ก็อย่าสิลืมเด้อ กดแชร์กดไลค์ให้กับเคนโมนำแน่กันละกันครับ อยากจะได้ผลผลิตที่หลายๆ ครับ เฮาก็ต้องมีการดูแลครับ มีการดูแล มีการเอาใจใส่ บางเว็นนั่นครับ ประมาณหว่างช่วงประมาณจักเที่ยง หรือว่าประมาณจักช่วงบ่ายโมงนี่แหละครับ เคนโมก็บ่ค่อยแม่น บ่ เพราะว่าเคนโมก็ไปขับรถแห่อยู่แถวสำโรงครับ ไปทางตำบลโนนกาเล่น ตำบลสำโรง แล้วก็ตำบลโนนกลางบ่ เอาเท่าที่จื่อได้ แต่ว่าโคกกองครับ โคกกองเคนโมสิเที่ยวไปครับ เสื้อไปเข้าไปทางในครับ แต่ว่าเลาะ เกิดขึ้นเนาะ เนาะ ขึ้น ค่อนข้างมันสินุ่มๆ เนาะ มันสินุ่ม ได้กับฝากไว้ในรายการคุณ เดี๋ยว เปิดเพลงสักก่อน สักก่อน จักหนึ่งครับ
รวย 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 ไม่ต้องถูกหวย พวกเราก็รวยกันได้ ปุ๋ยรถเก๋งเขาแจกทองครั้งใหญ่ เชื่อเถอะสามวัยเขาแจกจริง แจกจริง เขาแจกจริง แจกจริง เกษตรกรพี่น้องของไทย เราร่ำรวยได้ด้วยสองมือสองแขน ปลูกข้าวทำนาทั้งปี รวยแน่ปีนี้ ขอมีใจกล้าแกร่ง ทุ่มเทด้วยใจสุดแรง ให้ไทยเป็นแหล่งครัวโลกชั้นดี เคียงข้างคู่ไปด้วยกัน ปุ๋ยรถเก๋งนั้นจะรับใช้น้องพี่ แจกทองให้ร่ำรวยดี สู้เถิดปีนี้เราต้องรวย ต้องรวย รวย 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 ไม่ต้องถูกหวย พวกเราก็รวยกันได้ ปุ๋ยรถเก๋งเขาแจกทองครั้งใหญ่ เชื่อเถอะสามวัยเขาแจกจริง แจกจริง เขาแจกจริง แจกจริง ปุ๋ยดีเขารับประกัน เชื่อเถิดแจ่มจันทร์มาใช กันเถิดหนา ต้นแกร่งงามทนแข็งแรง ไม่ต้องระแวงพวกแมลงมาใกล้ ผลผลิตได้ดีสมใจ รับรองว่าไม่หลอกลวงน้องพี่ โชคดีวันนี้แจกทอง ตอบแทนพี่น้องคืนกำไรอย่างดี ได้ผลผลิตมากมี เชื่อเถิดปีนี้เราต้องรวย ต้องรวย รวย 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 ไม่ต้องถูกหวย พวกเราก็รวยกันได้ ปุ๋ยรถเก๋งเขาแจกทองครั้งใหญ่ เชื่อเถิดสามวัยเขาแจกจริง แจกจริง เขาแจกจริง แจกจริง ปุ๋ยดีเขารับประกัน เชื่อเถิดแจ่มจันทร์มาใช้กันเถิดหนา ต้นแกร่งงามทนแข็งแรง ไม่ต้องระแวงพวกแมลงมาใกล้ ผลผลิตได้ดีสมใจ รับรองว่าไม่หลอกลวงน้องพี่ โชคดีวันนี้แจกทอง ตอบแทนพี่น้องคืนกำไรอย่างดี ได้ผลผลิตมากมี เชื่อเถิดปีนี้เราต้องรวย ต้องรวย
โอ้ย เพลงจบไปละครับพี่น้อง <laughs> บางหันมีสายเข้าครับ มันก็เลยเป็นสีจากน่วงๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งครับ กราบขออภัยนำในกันและกันเด้อนะครับ ลางเทื่อมันก็อาจจะมีในช่วงบางเทื่อก็ใส่เคนโม ใส่เครื่อง ใส่โทรศัพท์ของเจ้าของไลฟ์ครับ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ เดี๋ยวจั่งเคนโมจั่งสิโทรกลับครับ หลังจากที่ออกรายการนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดครับ ที่ต้องการอยากจะได้ปุ๋ยตรารถเก๋งเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ของเคนโมได้ 096 ครับ 017 1862 ครับ 096 017 1862 เดี๋ยวย้ำอีกเทื่อหนึ่ง 096 017 1862 อันนี้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของเคนโมครับ หรือว่าจะเป็นร้านค้าร้านขายท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ปุ๋ยตรารถเก๋งไปขาย เอาไปเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เราก็มีราคาขายส่งให้ครับ สำหรับร้านค้าร้านขายครับ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ของเคนโม เบอร์ที่ว่าไปบางหันละครับ 096 017 1862 ครับ หรือว่าจะเป็นร้านค้าที่มีจำหน่ายกันแล้วครับ ในตอนนี้อยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีครับ บ่ว่าจะเป็นอยู่ที่ ร้านรับนับจากหม่องแรกเลยครับ อยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมปุ๋ยตรารถเก๋งครับ ถนนเส้นรอบเมืองใกล้กันกับตลาดนัดโคกระบือครับ เป็นศูนย์ใหญ่ของตรารถเก๋งเลยครับ หรือว่าจะเป็นหม่องที่ 2 ครับ อยู่ที่ร้านน้องพีทครับ ร้านน้องพีท บ้านปากน้ำ ตำบลกุดลาดครับ อยู่ฮิมทางใหญ่เลยนะครับ อยู่แปะทางใหญ่เลย แล้วก็ร้านแม่อ้อยครับ หรือว่าร้านเอการเกษตรครับ อยู่ที่บ้านผาแก้ว ร้านศักดิ์ชำนาญครับ อยู่ที่บ้านคำหนามแท่งครับ ร้านพ่อศักดิ์ครับ อยู่ทางบ้านคำหนามแท่งครับ อำเภอตาลสุม และก็ร้านปออะไหล่ 2 ครับ ร้านปออะไหล่สาขา 2 ครับ อยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ เส้นที่จะออกมาจากสถานีตำรวจแล้วนะครับ อีกจักหน่อยหนึ่งครับ เส้นที่จะก่อนที่จะฮอดบ้านนิคมคำปะหลายนะครับ ก่อนสิฮอดนะครับ จะมีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์รถของปออะไหล่นั่นแหละนะครับ กะฝากเต็นท์ไปหั้นแหน่ กะบ่ไกลปานใดดอกนะครับ กะจะเป็นปออะไหล่ 2 ครับ และก็ร้านนงลักษณ์ครับ อยู่ที่บ้านโคกสมบูรณ์ในครับ อยู่ทางตำบล อันนี้จะเป็นเขตตำบลหยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เอาแล้วนะครับ ลืมชื่อตำบลไปแล้วเนี่ยบัดนี้ แล้วก็ร้านนงลักษณ์เนาะนะครับ ร้านนงลักษณ์นะครับ โดยคุณพี่นงลักษณ์ หรือว่าจะเป็นร้านฝากมาทางพี้ครับ จะเป็นร้านโต้งการเกษตรนะครับ ร้านโต้งการเกษตร อยู่ที่บ้านสร้างเม็ก ตำบลโพธิ์ใหญ่ อำเภอวารินชำราบครับ และก็ร้านแม่เพ็ญครับ หรือว่าร้าน BM การเกษตร อยู่ที่บ้านบุงหวายครับ คันว่าเป็นอยู่ทางอำเภอเดชอุดมครับ ร้านทองวิเศษครับ หรือว่าจะเป็นอยู่ที่ร้านพิบูลการเกษตรครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อยู่เลยวงเวียนไปน้อยหนึ่งครับ อยู่ตรงข้ามกันกับสถานีตำรวจครับ อยู่ที่ สปอ. พิบูลมังสาหารครับ อยู่ใกล้ๆ กันละ อยู่เยื้องๆ กันครับผม ใกล้หม่องใดก็ไปหม่องหั้นครับ บริหารงานโดยเฮียตีบ หรือว่าจะเป็นอยู่ทางอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ร้านตีการเกษตร บริหารงานโดยอาจารย์ตีครับ เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ตีเพิ่นก็ 0850091027 0850091027 อันนี้ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ตี ร้านตีการเกษตรครับ ในช่วงนี้ครับ ในช่วงที่เคนโมลงพื้นที่ไปครับ อยู่แถวๆ สำโรงครับ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องมันก็กำลัง บ่ว่าจะเป็นหม่องใดก็แล้วแต่ล่ะ เพิ่นจะมีการตัดหญ้า มีการตัดหญ้า ตัดกกข้าวครับ เพื่อที่จะให้ข้าวมันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็หญ้าที่มันแก่แล้ว คือบ่ให้มันเกิดแล้วนะครับ ทีนี้ข้าวมันก็จะงาม นี่แหละวิธีการเฮ็ดทักษะ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ทักษะในการเฮ็ดไร่ไถนาเพิ่นก็จะดีครับ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนนี่ โอ้ย หญ้าหลายๆ นี่สิใส่แต่ยาฆ่าหญ้าใส่เดียว มันก็บ่ไหวครับ ที่มันบ่ไหวคือหยังคือโตคนเฮานี่ล่ะแล้วก็มีสารพิษตกค้างพร้อมแต่ว่าซุมื้อนี่เพิ่นก็ มีวิธีมี วิวัฒนาการครับก็เพิ่มขึ้นไปนำเช่นเดียวกันนะครับอ่ะฝากกันมันไว้นำในกันละกันเด้อพี่น้องเด้อสูตร20 7 7 20 3 3 20 12 6นะครับห้อยเอาคันได้เว้าก็คือมาลวงไปแล้วเนาะเคียนโมนี่ก็ได้ <laughs> ครับ20 7 7นะครับสำหรับสูตรเร่งการเจริญเติบโตครับเขียวโดนเขียวนานต้านทานหนอนแมลงเพลี้ยหอยเปียแป้งบ่มีมากวนใจนะครับเอามื้อนี้เป็นมื้อจังเนาะบัดนี้เนาะอันธุระคือมาหลายกระดอกกระเดือแท้เนาะโอเค เอาเป็นว่าจังซี่กันแล้วกันนะครับมื้อนี้ขอเวลา มาไลฟ์สดเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันจะบ่สะดวกนะครับเดี๋ยวจะในไก่เคนโมเดี๋ยวมื้ออื่นคันว่ามีเวลาครับเคนโมก็จะมาจัดรายการให้เก่านั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าคือสิพอส่ำนี้ล่ะครับเอามื้ออื่นเขาจะมาพอกันใหม่นะครับคันว่ามีโอกาสครับสำหรับมื้อนี้ขอให้คุณผู้ฟังโชคดีมีความสุขกันหลายๆครับฝากกันมาน้ำในกันละกันครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ของเคนโมจะได้ปุ๋ยตลอดรถเก๋งครับเรามีบริการส่งฟรีถึงบ้าน ครับ3กระสอบแถมเสือ1ตัว6กระสอบแถมกระติกน้ำ1ใบ10กระสอบนะครับแถมแบกซ้อย1กระสอบนะครับแล้วก็20กระสอบแถมพัดลม1โตนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของเคนโมได้ครับ0960171862ครับ0960171862บริการส่งฟรีถึงบ้านบ่ได้คิดค่าส่งแต่อย่างใดเอาแต่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวก็พอครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้คุณผู้ฟังโชคดีมีความสุขกันหลายๆเคนโมขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ